ผมลองดิ ดาวัน
ตัวนี้ว่าไงพี่เล่น J4 ผมเล่นตัวนี้
แล้วบอกอยากรีบกดยอมตัวนี้มันรีบตรงไหนเนี่ย
Be finish
อ้าวก็จะแพ้ไง
<laughs> เอ๋ก็บ่นไม่ได้เล่นอีก
ไม่ไหวตรงไหนกดยอมไงแพ้เรียน
เออที่เดแมร์บัฟอย่างส้นตีนเลยเฮียเพิ่มระยะตี
โอ้ก็มันให้มันตีไกลเท่ามาเตยีไง
โคตรโง่ โคตรโง่เลยที่เป็นบัฟที่โง่ที่สุดแล้วผมก็เกลียดที่สุดด้วยแบบ
ไอเฮียวานพี่ไอ้ลากมันเข้ามาดิ
ก็บัฟให้มันตีไกลไง
ไอเฮียวานแล้วเล่นทาริแล้วถ้าเล่นทาริยาแล้วเติมไฟช้านะสัตว์
ผมไปฝึกมาแล้วผมฝึกกับเพื่อนมาแล้ว
ฝึกทาริยาเหรอ
อ่า
ไม่ฮาออกไป
ไอเวลอยบอกว่าจะไป Challenger NA แต่ว่าโดนแบนไปแล้ว
อ้าวทำไมโดนแบนอะ
เหมือนโดนแบบเหมือนเขาไปเล่นมันอารมณ์เหมือนคนเริ่มเล่นใหม่มันก็จะอยู่แรงล่างใช่ไหมแล้วมันเก่งเกิน <laughs> โดนข้อหาเสมอไปเหี้ย
เฮีย
ยี่คนน่าสงสารเลยสัส
เอาไอ้เหี้ยไม่ใช่ความผิดแม่งก็แม่งเพิ่งมาเล่นนะไอ้เหี้ย
โดนลุม report เหี้ยแล้วโดน ID โดนแบนไปเลยน่าสงสารจัด
คนแม่งเล่นเยอะคนเล่นทีมเยอะแม่งแวะแม่ง report กันรัว
Nakama.
Richman Shop ผู้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน จะเติมเกม LOL ก็ใช้เพียงแค่ Riot ID ได้ในราคาที่ถูกกว่าเติมเองแน่นอน สามารถเติมผ่านเว็บไซต์ richmanshop.com ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระสูงสุดถึง 10 เดือน หรือช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้านะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมอื่นๆอีกมากมายไม่ว่าจะเป็น Roblox Riot Steam GrabFood Line Tinder อยากเติมเกมแบบสุดคุ้มสุดไวเติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop
จะว่าไงดี
อย่างนี้เราต้องทำไงวะเราก็เล่นแรงไม่ได้อย่างเงี้ยหรอใช่มัน ผมอยู่ในไลฟ์สงสารจริง ไม่ผมกำลังนึกภาพอยู่ไปคือการ smurf ถามว่ามันแบบมันส้นตีนไหมมันก็ส้นตีนแต่ว่ามองอีกมุมนึงแบบเราแค่ไปเริ่มเล่นใหม่ <laughs> แต่แค่เราดันเก่งจากที่อื่นมาอะไรเงี้ยมันก็ใช่แม่งพูดยากแม่ง sensitive อะเรื่อง smurf
พี่ top lane ทีมเราเล่นทีเดแมร์แล้วก็โดนเยี่ยบอลไฟที่บีไกด์เนี่ยสัตว์ <laughs> เบ็ดอัพเป็นเบ็ดอัพที่แบบเยี่ยมเลยว่ะ นั่นเยี่ยมเลยว่ะพี่
ผมมองว่า smurf มันเหมือนอยู่ที่เจตนามากกว่าเจตนาดีเจตนาดีนี่หมายถึงว่าเหมือนลอยอย่างเงี้ยแบบตั้งใจไปทำคอนเทนต์แล้วก็ ไปอยู่ rank สูงที่เซิร์ฟอื่นๆแล้วหลายเซิร์ฟอ่ะเนี่ยคือเจตนาดีเจตนาไม่ดีก็คือเหมือนแบบ
ไม่แล้ว มันเริ่มจากแล้วมันคือมันก็ต้องเริ่มจากศูนย์ตามกฎของเกมด้วยก็คือถูกต้องเริ่มใหม่
มาตก เพราะทุกอย่างมันต้องเริ่มจากศูนย์อะ คือ skill play เรามันไม่ได้อยู่ที่ศูนย์แล้วไงแต่แค่เราเปลี่ยนเซิร์ฟมันเลยเริ่มต้นจากศูนย์มีโดนเซตเวล2แก๊งอุ้ยใคร
EQ เอา
<laughs> มึงแปดเพราะ J4E ใส่อะนะไอ้สัส
ไอ้เหี้ยที่
มันตกใจนึกว่า
มันขำมาก
มันตกใจนึกว่าพี่จะ
เอ้า
EQ ใส่เปล่า
ไอ้คิวบอกแล้ว J4 เป็น EQ เหี้ยแม่งน่ากลัว
เหี้ยแล้วก็วอร์ดผิดเลยเหี้ยมันขำอยู่
อะไรเนี่ยที่แจกตังค์เขา5 บาทเฉย
EQ
อะไรปักตรงปักไม่โดนเลย จะเป็นมะเนี่ย
อ่านแชทอยู่
เหี้ย
ที่ไม่ EQ ใส่เลสมาเมื่อกี้
คิวใส่หน้ามึงด้วย
รักมันยังตกใจเลยนะ
ทางนี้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 
อ่านละกูปล่อยเมาส์อยู่
รักอัพหนึ่ง ทั่ว
ไม่ต้องแกล้งละให้กันฆ่าได้
ยาก มันมี barrier นะตัวนี้มี barrier นะระวัง damage ระวังคำนวณ damage
อุ้ยเฮียถ้าไอ้เฮียเวเตือนช้ากว่านี้กูจะแฟด
นั่นแหละได้มัน ผมตายได้ผมตายได้
อุ้ยทำไมเซตมันฟาร์มไวกว่า J4 อีกวะตกกากขนาดนั้นเลย
แต่มันฟาร์มเร็วพี่มันเล่นไหม
มันวับกลับบ้านไปล่างอะนะเซตอะมันปล่อยปูบน
นี่ เดี๋ยวใครเอามาไว้
ไอ้หวานมีมานา
พี่เอ็มจีมันเอามาหรอก
อุ้ยสวยจัดแกไอ้นั่นงานยาโอะ
เอ้า เซตเซตแฟดพี่
ไม่รักกันนะ
นี่หัวแตกไปเลย
เซตแฟดเดียวแฟด
อีกหน่อยมันขึ้นแล้วอะ
ไอ้เป็นพี่ไปแกงมันยังไม่พูดเลยเลยเยี่ยวานอะเวลามึงแบบมานาไม่พร้อมเหมือนกันพอมึงก็บอกก็ได้
ครับ
พูดอะไรสักอย่าง
ครับ
<laughs>
ที่มันคับแบบรู้สึกผิดด้วยไอ้สัส
กูเพิ่งเคยเจอว่าไอ้เหี้ยคนเหี้ยโดนล้อแล้วขับ
มันก็เหมือนในเวบางทีมันบอกอย่าพึ่งอย่าพึ่งแบบมานาไม่พร้อมจะอยู่ใน cooldown อะไรเงี้ย มันใช้ไมค์ให้เป็นประโยชน์หรือว่าไม่ใช่โมเดลอมไมค์อยู่
อย่างนั้นก็อมใหม่เลย
ไอเวอมอะไรฮะ
<laughs> อุ้ยเหี้ยอะไรอะ โย
มีวอร์ดเต็มไปหมดเลยฝั่งโน้น ชี้ยานมาข้างหลังแล้วว่ะ
โซโล่คิว
ไม่อ้าวเออมันหกนี่
พี่ทำไมมาพี่
คอมหน่อยคอมหน่อยเดี๋ยวจะแฟดถูก
ตีสูแล้วไม่เลี้ยงนะเวเลี้ยงพอเลย
อ่ะได้ได้น่าจะเล่นกันเองได้แต่บางทีมัน wave มันก็ต้องได้อะก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันมี wave อย่างนั้นก็
จริงมันจ้องจะซัดกลางอยู่
อันนี้แฟดบาเรียไอ้ที่นี่อะไร
ว่าให้
อ๋อมันอยู่ตีวันอยู่ตีวัน
เวต้องรีบเปิดตอนนี้ยาโอแฟดกำลังจะมาภายใน5 วิเร็วๆรีบมาเลย
เปิดยากอยู่นะเป็นยาสูบ โอเคไม่ยากอะไรเหี้ย
รักเหมือนจะเดินขึ้นไปนะ
กูพลิกขวาไง <laughs>
กูเดินกดบะกูเดินกดอาเฮ้ยอะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้า
โอ้ย
มันโพสไตล์ไงก็เคลียร์เลนไม่มีอะไรหรอก
เคเวฟเคเวฟเจ ที่วันตันยาโอโคตรแม่นเวนปะ
เซตอยู่บนเซตอยู่บน
มันสไลด์เข้ามาเองพี่
อะไรนะ
มันสไลด์เข้ามาโดนกระเบื้องเอง
มันจะได้ทินาแมนเหรออ๋อทินาแมนไม่มีอติ แต่ก็ทำเฮียอะไรแท็กเพจเนี่ยเหรอตอนนี้พุ่งเลย
พี่ยันตีได้ไกลแค่ไหนพี่ติ๊กให้ผมดูหน่อย
อ่า
เฮียมา3ตัวเฮีย
นี้บอกปะ แค่ตรงนี้
ว่าทำไมเซตแม่งทำตัวแบบนั้นแอบไปแอบเลยแอบเลยเซตเราตีไปแล้ว
มันในป้อมแล้วอะได้ได้ปะ
เอาดิ
เฮ้ยอะไรทำให้มึงเลี้ยวเอาเซตเอาเซตเอาเซตเซตวิ่งมาติ
โอ้
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ไอ้ที่แม่งเลี้ยวเฉย
อ้าว
เอาเชี่ยกูไปแล้ว
หรือวานเดินโผล่ไปก็ไม่ไม่ใช่เหรอ
กูไม่ได้แล้ว
ไม่ผมอาจจะสแกนติดวอร์ดป่ะพี่
ป่วยอะไร
ไอ้เหี้ยตัวมันอ้วนแล้วแม่งบังพี่เดินจริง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 โอ้ย
เอ๊ะแต่มันเป็นคอนโทรลนี่
เพราะตรงนี้มีวอร์ดแล้ววานมาสแกนแล้วมันเห็นวอร์ดมันก็เลยไม่เดินเข้าไปไอ้สัส
ว่าแล้วไอ้เหี้ยพวกรักเมนตาดี
วอร์ดแดงมันโดนสแกนเปล่ามันก็เลยกลัวอย่างเงี้ยเหรอ
เดินไปในป่าด้วยกันไหมเราคือเราน่าจะเบิร์ตตายได้อยู่ถ้าเกิดว่าเจอ
เป็นไปได้ ไม่เปิดลิฟต์ละเปิดที่นี่ดีกว่า
เซตมาเดี๋ยวผมจะเปิดแบบให้ รีบดันเลยรีบได้แล้วเราก็เก็ตเพจ
ที่เขาติดคาตาลิซึมแล้วเขาก็แฟดออกไปสัตว์ what the fuck
อ่าผมวันติดเลยนะแบบกล้อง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 
ไปนู่นแล้วอ่ะ
นี่มาไฟอย่างหาครับเอาติดแค่อยู่บนนี่
ถ้ามีคนเดินหลุดมาแล้วไม่มีคีปผมคิดว่าได้นะฟาร์มอยู่บนอ่ะผม
โอ้
ได้แล้วได้
ว่าได้นะ
เอ่จีนโผล่ล่างโผ
รอแล้วรอแล้วรอแล้ว
ล่แม่น้ำเมื่อกี้
นั่นไง
ไอพีทีพีแล้วพี่
โง่ ไม่ได้เก่งไอ้เหี้ย
มันเข้ากลางกันแล้วนะไอ้ของที่เนี้ย
เอ้ยเดี๋ยวไปปล่อยลิฟต์กลางนะ ตีเลียดไป
ผมวอดซ้ายล่างให้แล้วน่าจะต้องเห็นก่อนอ่ะ โอเค
อืมอุ้ย โอ้โคตรเก่งเลยเฮียอันติยัดหน้า <chuckles> อันติอีกไหน
ว่ามันโดน solo queue
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
<laughs>
<chuckles>
มันตีเวีย
ทำไมนะ <chuckles>
มาติเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เรา
ผมได้ตัวอ้วนนั่นแหละ
ไม่ใช่จินตลกไอ้เหี้ยเบบอกไอ้เหี้ยนี่อะไรอะ
ไม่ผมน่าจะแค่อ้วนแล้วก็เสือกไปบังตัวพี่มันน่าจะไม่ได้ติด
นี่เดี๋ยวจินตลกจริงเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยหลบสกิล ยากถ้ามันหลุดเรานะเราเป็นน็อตเราก็ต้องผนิต
ไม่แล้วมันเดินทำอะไรเมื่อกี้
ไม่รู้
ตลกว่ะบูลลี่วัน
ไปบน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 
เซ็ตแฟด
ไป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 ผมมา
น่าจะแฟดนะ
ตีคีไปหนึ่งที
ระวังยาโอหายนะ ไอ้วาน
มันอันติใส่
ยาโอหายยาวเลยนะ
ไปเบพี่มีคาตาลิซึมจะดันมาไปได้แต่มันไม่มีบอร์ดตรงนี้นี่พี่จำได้
มันหลบด้วยว่ะไปตรงนู้นพี่ต้องหลบตรงนู้นพี่แต่ไม่ได้ได้อยู่ดี
เอ้า ได้อยู่ ไอ้นี่มาโอ้
ยาโอยาโอ
แต่ว่าไอ้นั่นมันเล่นได้ปล่อยมัน
โอ้ยเชี่ย เชี่ยคนป่าครับ โอ้ยไอ้เหี้ย skill play สัตว์โอ้
ตายแล้วน่ะเยี่ยวอ่ะตายแล้วน่ะ นี่โดน skill play คลิกขวาทีมกู
โห
ไอ้เหี้ย
เหี้ย
คลิกขวาใส่ตึงๆ
อะไรเนี่ย
ไอ้บ้า5วีบับมาแฟด
ตีโคตรไกลเลยมันปรับมาแล้วใช่ไหมไอ้เหี้ย
โดนทีมนู้นโดนทีนแมร์ท่ายากใส่นะคนดูไอพี่โชว์จินละไอพี่ออก
ผมมีเฮกแฟตข้ามไม่ได้
Frozen Heart ได้ไหม
เหี้ยเดี๋ยวผมออกเองก็ได้มั้งถ้าจะออก
เฮ้ย
ออกมาทำไมไอ้เหี้ยยาโอกมันก็ใช่แหละแต่แค่จีนนะดิไอดีมันอะ
เอาเลยเอาเลยเอาเคุยเหยเหี้ยแฟดไปอีกไหนกู
เอาแล้วเอาเพ อ้าวไอ้สัตว์เลยให้โดนล็อกคู่ ไอ้เหี้ยนั่นอะไร <laughs>
ตัดหมดแล้วนะทีมมันอะ
โดนเลย หลบ หลบ
เอ้า พี่อะไร
เอ้าไอ้เหี้ยทีมกู
อะไรกดยอมอะไร
เห็นท่า
ที่ไม่เห็นเลยเหี้ยวานหรอ
ไม่เห็นตีเลสอยู่ทำไมมันทำอะไร
เหี้ยเขาบอกเขาฝึกมาแล้วไอ้เหี้ย
โอ้โห
หมอมันไวหมอมันไวครับ
เขาฝึกมาแล้วไอ้เหี้ยว่า
ทำไมมันทำอะไรไหลเล่าเล่าเล่าเดี๋ยวเล่า
คุยเอ้ย ไอ้เหี้ยแม่งอันตีกลับมาบ้านเลยสัส
เออ
พี่หมอมันไว
เขาก็บอกอยู่ว่าเขาฝึกมาแล้ว
<laughs>
ไอ้เหี้ยวาน ตัดหมดแล้วนะทีมมันอะ
โดนเลย หลบ หลบ
เอ้า พี่อะไร
ยายผมไม่มีวอร์ดอะเติมได้ปะ
วีเนี่ย
เล่นคนเดียวได้ปะผมเติมวอร์ด ผมต้อง reset อะ mana หมดด้วย ชิบหายแล้ว มีแล้วเฮ้ย ออกมาเร็วออกมาเร็วเซตมันมาแล้วทำไร เฮียสุดผิว ไอ้ที่ทำไมพี่อึดอย่างวะ
ไม่ตายด้วยวะโคตรเก่งเลยพี่ จังเกิลมึงคือนักสร้างสถานการณ์เข้าใจไหมเวจำไว้ เหมือนในวานก็สร้างสถานการณ์
ที่ในกอดูดีเทลเลยผมบอกเลยแม่ง
<laughs>
ตากูจะบอด
นี่เรามาไฟเขาหม่งกูคนเดียวแต่ทิ้งตอบ โดนทีนะแม่ที่ขวา
นะ จริงๆผมต้องออกไปก่อนเลยเนี่ยว่ะ
แม่แตกกูว่า
หลบลมอะ เอาเนี่ย เอา ขอโทษแล้วกัน
โดนยาโอเอาเพเข้าไป
เอาจริงๆถือว่าที่เดแมก็แค่ต้องแทงเอ้ยทีเดแมต้องแทง ไม่ได้ไม่ทันเพราะผมต้องตีก่อน ถังสี่ถ้ามีกาลิโอก็คือชนะเกมแล้วแต่ไม่ใช่ไงไอ้เหี้ยปะ อุ้ยยังไม่ตายอีกเหรอ
วิหม่งได้หม่งปะขวยไม่ได้หม่ง
เย็ดเย็ดเย็ด
เฮ้ยคุยอะไรวะเนี่ย
มีเร็ว
เฮ้ยยังไม่
มีเร็วรีเยโล
แฟดใส่แล้ววะ นี่จูกลับอุ้ย เออกดเหรียญกดเหรียญ
กูยืนตีเฉยไอ้เหี้ยมานาไม่มีด้วยไอ้สัส ไอ้เหี้ยพี่คิดดูแม่งเดินตามกูมาตั้งแต่ตรงเนี้ย
โอ้เชี่ยกูจะไม่พา top lane กูได้แล้วกูไปได้ไม่ในป้อมมันบอก minion เยอะกูตีไม่ทันอ่ะ
ไอเบบี้ถึงบ้าเมื่อกี้
โคตรนานฟอนบอลลอนฟอนบอลลอน
ฟาร์มอยู่นี่ไงตรงนี้ไม่เห็นหรอ
ไป มันยังไม่ได้วอร์ดด้วยบอลลอนนะ
เหี้ย อยู่ไม่ว่ารู้แหละว่ามันโดนบอลลอนอยู่
ถ้าอีกิบพี่เก็บกลางเฮียเซตโง่ยังดันกลางหมดเลยที่หลังก็หยิบมิดเลนไม่ต้องแบบ
ยาก
โชว์แบกหยิบป่าโชว์จะแบกแล้วก็ตามไม่เป็นไอ้เฮียดันอยู่นั่นเองสัตว์
แต่ตอนนี้มันรวยยังวะ
เราอยากให้มาไฟกับยาโอเล่นด้วยกันพี่ไปปิดมาไฟนะเล่นมาก่อนเล่นกันมาก่อน
ได้ชัดดาวน์พี่
เนี่ย โอ้ยเหี้ย พี่คุณเริ่มแหกขึ้นไปแล้ว
ไปเว้ย
พี่ไอ้เห็นอยู่นี่ไหม
เฮียมาไฟสัตว์ เฮียมันแตกเลย ไอ้มาไฟมันอาติดอาพี่อีกแล้วแล้วมันก็ต้องแฟดออกถ้าภาพเดิมเลย
ติดเลี้ยงได้ด้วยเหรอวะ
มาไฟไม่มีอา
โอ้ย
หรือมันมาแล้ววะเขียดทำมาเล่นกันวะไปแล้วมังกรนะมังกร50อะ แต่บานเพื่อนตายแล้ว
อ้าว
solo queue
มันไม่ได้ดูแมปเลยยืนใกล้กันจับมันจะมง แต่โยตายไปแล้วหรือเปล่าปล่อยแม่งมง
โอ้ยโหได้ cancel ตัวอีกอันนี้คือเราต้องออไหนครับพี่ไอ้
ไอ้แบ็คเคปแล้วจับ
ถามต้องออเลยไหนครับ
เล่นบนไงจับแล้วก็ให้ไอวานอยู่กลางให้มันอามาช่วยพี่ทแมแยก
ได้ครับ
กู
กัน
ได้ครับ
ฝั่งกูก็ไม่ให้ด้วย
วิมาไฟอยู่นู่นถึงเวลา เราอย่าให้มันอยู่ด้วยกัน
ตีไม่ออก
เดี๋ยวนะมึงเอาตีทำไมเพื่อน มึงเอาตีทำไม สัตว์กูแทงหน้าเขาให้หรอก
พี่มิดเล่เราล่วงไปแล้ว
เวลาเราได้เทเลต
มองฟ้ามันมองผมคนเดียวเลยเมื่อกี้
หม่งกูด้วยหม่งกู
เดี๋ยวนะสวนมาดิพี่สวนมาดิ เฮ้ย
ย่าคนบ้าเล่นเกม
<laughs>
เหี้ยคิดว่าตัวเองอึดมาก
ก็ถึงเวลาเนี่ย
นิ่งไปแล้ว นี่เรามีคนบ้าสองตัวในทีมหัวเข้ามาแล้วไอ้เหี้ยเปาะเปาะตีคีฟไอ้เหี้ย
<laughs> นี่ W ลาด ที่ขวา ไป <laughs> ไหนวะนะ
โอ้ย เย้ทำเหี้ยอะไรกันต้องมีตัดหีปะ
<laughs> ออบเจกต์ไม่เกิดอ่ะใน40วิเกิดทัน
ยายมาเล่นฮาร์ดอะไรมันไอ้เหี้ยพี่โอเมนเหอะขอร้องเดี๋ยวผมออกอย่างอื่นก็ได้
โอเคโอเมนก็ได้ โซโลคิวเออวะกดเหรียญกดเหรียญ เอ้ยเว้นใครมา
พี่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 
อุ้ยอุ้ยโอเคโซโลคิว
ได้สู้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 ได้
เฮ้ยโอมาโยม โยมา
เย้ยทำไอ้ที
ไอวัน TP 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 หลัง โยโยโย
พิวหน่อยพิวหน่อยพิวหน่อยไอ้เหี้ยพิวหน่อยไปแล้ว
ไป
สู้ได้สู้ได้สู้ได้
เติมเติมเติม เชียหลบลมโอ้ด้วยโหวันก่อนแม่งหลบไม่เคยได้เลย
ว้า โลคิว
บอลลอนนะ
ไม่อยากเอาจริง ไอ้วานกูได้ยินเสียงไอ้สัส
ทำไมมันบอกว่าอะไร
มันบอกว่ามันขำแพงกูจะบอก
<laughs> อย่าให้มันคอมโบ
เหี้ยมันเลือกเหยื่อมันเลือกเหยื่ออย่าเข้ามา
หลบ เฮ้ยเรามีเนียน
โอ้ย
หม่งแล้วว่ะ เฮ้ยมันกระเด็นไปนอก
ไอ้วาน
กูไอ้เหี้ยไอ้ โอ้โหไม่ไอ้
solo queue
ไอ้ที่มาไฟสมองคอมโบกับโอ้แล้วสมองไม่โดนผม
เหี้ยตัวลอยเลยนะติรุตไอ้สัตว์
<laughs> กีเวตายเหรอ
เออแม่งหม่งโดนเออมันหม่งโดนเอเวคนเดียวแล้วมันขึ้นเอเวด้วยยาวอ่ะ
แม่งกดแบบไม่คิดอ่ะแม่งแบบไอ้เหี้ยเอาเลยเพื่อนกูกดอากูแบบปัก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 อยู่อ่ะ
ก็พี่พูดอยู่ว่าเราอยากให้มันเล่นด้วยกันพี่ไม่เห็นมันเล่นด้วยกันสักทีเนี่ยมันได้เล่นด้วยกันละ
อย่างนั้นชัวร์ มันเลนล่างมันระเบิดอ่ะมันก็เข้าใจได้แหละ
ถ้า J4 ออกเข็มแทงมันจะระเบิดตอนตายไหมครับไม่ตายครับเพราะคนละโหมด
เฮ้ย
ย่าคนบ้าเล่นเกม
<laughs>
เหี้ยคิดว่าตัวเองอึดมาก
ไอ้เฮียวาน